มันจะเข้าไหมล่ะ
เอาลองดูครับเอา พี่น้องเอ้ยลุ้นไปพร้อมๆกัน สวัสดีครับขอต้อนรับสู่เลิฟลี่กาแฟแคม Channel นะผม วันนี้ครับพบกันที่ EP ที่ 15 แล้วครับผมวันนี้ก็มีคนจะมาแก้แค้นครับเลิฟลี่กาแฟแคม Channel นะผม ก็จำคลิปที่แล้วได้ไหมฮะคลิปที่ 14 นะครับเรามีการแข่งขันใส่รอบกันนะครับปีนี้ครับออน Channel ก็ไม่ย่อท้อนะครับจะกลับมาแก้แค้นเลิฟลี่ Channel นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเรามีคอนเทนต์ในการแข่งขันนะครับการใส่ กบนั่นเองนะครับผม ครับผมถ้าพร้อมแล้วขอต้อนรับออน Channel ครับผม
เย้สวัสดีครับ
วันนี้มาแก้แค้นอะไรครับวันนี้
นี่ครับใส่กบครับแข่ง
วันนี้จะมาใส่กบนะครับก็เป็นไงครับ EP ที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าแพ้แบบยับเยินเลย ได้แต่หอยมานะครับ EP แล้วนะครับใน EP นี้นะครับเราก็จะ มาดักกบนะครับโดยใช้อุปกรณ์นี่ครับ ลอบนะครับ
รอบ คนละหนึ่งเลยครับ
วันนี้
เหยื่อ
คนละอันนะครับ
เหมือนกันครับตัวนี้ไม่มีใคร
เหมือนกันเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะไปดักกบกันนะครับก็มีแค่ลอบนะครับคนละหนึ่งนะครับผมแล้วก็
อาหาร
อาหารอะไรวะ
ปลาดุก
อาหารปลาดุกนะครับผมแม่ วันนี้เราก็จะใช้อาหารปลาดุกนะครับในการล่อนะครับเดี๋ยวจะถามความมั่นใจก่อนออน Channel วันนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยครับเต็มร้อยตรงนี้
ครั้งที่แล้วก็เต็มร้อย ได้แต่หอยครับ สำหรับเริ่มเรียบไม่ต้องพูดถึงครับเป็นอาชีพอยู่แล้วครับผมอาชีพโมนะฮะ โอเคนะถ้าพร้อมแล้วเราก็จะไปดักกบกันครับปะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไป ครับผมตอนนี้เราก็มาดูออ Channel นะครับผม หาทำเลในการใส่ ดักกบนะครับผมโดยใช้ลอบนะครับผม
เดี๋ยวหารอยกบก่อนครับ
หาอะไรกบเอา
หากบเดินเล่นครับ
ผมว่าน่าจะหาชัยชนะดีกว่า นะครับครั้งนี้นะครับออ Channel กะชนะให้ได้นะผม
เราจะใส่ตรงนี้เลย
นี่ต้องดูออ Channel ว่าเอ๊ะดูใส่ยังไงครับ นี่ทำเลเป็นยังไงครับที่เลือกตรงนี้ฮะ
เราจะมีรอยเดินมา
มีรอยเดินมา โอ้ ดูจากรอยนะผม รอยนะ อ่ะ ออ Channel ก็คิดว่าน่าจะใช้ตรงนี้แล้วครับนี่เป็นจุดที่เด็ดนะครับผม
เดี๋ยวให้ ถ้ามีปลาหมอนะยิ่งดีเลย
โอ้อันนี้ปลาหมอทำไมฮะ
ให้มันอยู่นี้ครับฮะ
เป็นเหยื่อบ่ เป็นเหยื่อใช่ไหม
เป็นเหยื่อใช่ให้มัน เสียงมันดัง
อ๋อ
ดังเนี้ย กบมันจะได้ยิน
อ๋อ ภูมิปัญญาครับชาวบ้านนะครับใช้ปลาหมอในการล่อนอกจากอาหารเม็ดแล้วนะครับนี่
ใช่
ใส่เป็นยังไงอย่างนี้เลยนะฮะ
ถ้ามีปลาหมอดีเลย
โอ้โยนเข้าไปแล้ว นี่ไงครับ เป็นอาหารปลาดุกนะครับผู้ชมครับเป็นอาหารปลาดุกครับง่ายๆเลย
ง่ายๆครับ
แต่สมัยก่อนเนี่ย จะใช้แค่
เมื่อก่อนจะใส่ตาม อะไรนะ เวลาเกี่ยวไอ้ เมื่อก่อนไอ้ตามนามุมนาน่ะ
เอาตามมุมนาตามมุมนาสมัยก่อนใช้ตามมุมนานะครับ
ใช่ เขาอะไร ตากระยายปลาเวลาปลามันแห้งน้ำมันแห้ง ครับโรยครับ
โรยล่ออยู่ข้างนอกด้วยนะฮะ นี่
เดี๋ยว หาอะไร ปิดหน่อย
อ๋อมีหาอะไรปิดด้วยครับ
ยังไม่มีอะไรปิดเอ้ย
ง่ายๆครับท่านผู้ชมนี่ใส่ประมาณนี้ก็ใส่
เดี๋ยว
เม็ดอยู่ข้างในแล้วก็โรยนะครับ เม็ดล่ออยู่ด้านหน้านะครับนี่เห็นไหมฮะ
หน่อย
แล้วก็หาอะไรมาปิดนิดหนึ่งครับนี่
นี่ครับ
นี่ฮะประมาณนี้เอง
น่าจะเข้า เสียวอย่างเดียวคือ งูครับมา
งู
ใส่ได้โดนงูทุกทีเลยครับ
<laughs> นี่ที่จริงถ้าดักงูน่าจะชนะเลิศนะ
ผมใส่ทีไรโดนงูทุกที
ดักปลาดักกบนี่
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะ
ครับ
โอ้เรียบร้อยนะครับนี่ครับผมนี่อาหารเม็ดนะครับล่อด้านหน้านะครับผม
ทีนี้แหละ
ครับนี่ล่อไว้นะครับนี่แล้วก็หาอะไรมาคลุมไว้นะครับผม นะครับนี่ถ้าบอกว่าถ้าเกิดมีปลาหมอเอาปลาหมอมาปล่อยในรอบนะครับนี่ มันก็จะได้เสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บปลาก็กบก็จะได้ยินนะครับก็เข้ามากินเหยื่อแล้วก็เข้าไปในไซนะครับผม หลักการดีดี โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ <laughs> ออชแนลเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยว ไปดูของเราบ้างดีกว่านะครับเราใช้หลักการโม้นะครับแล้วก็ ใส่แบบ เดาสูบเรา <laughs> นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับนี่หลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ
เกี่ยวมือนะครับ
อันนี้ก็เกี่ยวมือนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ เกี่ยวมือครับผมใครว่างๆก็มาช่วยเด้อ FC ท่านไหนนะครับอยากสัมผัสชีวิตนะครับวิถีชีวิตก็ สามารถติดต่อมาได้ครับที่ Lovely Channel นะครับหรือว่า Odd Channel ก็ได้ครับ ว่าอยากจะมาสัมผัสนะครับว่าวิถีชีวิตของ Lovely นะครับ ในแต่ละอาทิตย์นะครับหลังจากที่เว้นว่างจาก งานนะครับทำอะไรบ้างก็สามารถจะสัมผัสได้ครับเรายินดีนะครับพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับโดยเฉพาะสวนนาสวนเกษตรนะครับก็จะมีหลากหลายนะครับ
สวนเกษตร
ไม่ว่าจะเป็นปลาครับเป็น พืชผักผลไม้เยอะแยะมากมายนะครับผม
ปลาขึ้นนะครับ
อันนี้ก็ปลานะครับเดี๋ยวใส่เสร็จนะครับเดี๋ยวก็จะมาหว่าน ไปทำกับข้าวสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมไปใส่ของผมก่อนแล้วกันนะโอเคปะตามมาเลยครับ เดี๋ยวไปทางไหนดีเนาะ โอเคทางนี้ฮะ ได้กระแสลมกระแสจิตแล้ว <laughs> หลักการสุดยอดแล้ว โอเคครับผมก็จะเห็นตรงนี้แล้วสังเกตง่ายๆครับ บริเวณนี้นะครับก็จะมีแบบพวกหญ้าพวกอะไรเยอะนะครับ นอกจาก กบแล้วนะครับ อาจจะมีสัตว์อื่นนะครับ ลงมาติดนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะลงมือตรงนี้เลยโอเคครับผม
จะมีรอยอยู่ครับนิดหนึ่งรอย มีรอยอยู่นิดหนึ่งครับผมเดี๋ยวจะใส่ตรงนี้เลย โอเคประมาณโอ้ยใส่ผิดข้าง โอเค
นะครับก็ระวังนะครับรอบให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ปาดโคลนนิดนึงครับ ปาดโคลนแบบนี้นะครับ กบนะครับ มันก็จะได้กลิ่นโคลนนะครับมันก็เหมือนแบบ เป็นเทคนิคนะครับในการล่อกบนะครับอย่างหนึ่งนะครับนอกจากโคลนแล้วนะครับเราก็ยังมีอาหารล่อนะครับผม ตัวนี้นะครับอาหารล่อเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปในนี้เลยใส่ข้างหลังดีกว่า นะครับใส่ข้างหลังไปนิดนึง นี่ครับใส่เลยเนาะ โอเค อยากให้มันกระจายนิดนึง เยอะๆหน่อยนะครับเผื่อมีเปอร์เซ็นต์ <laughs> เยอะๆหน่อยครับผมโอเค เสร็จแล้วนะครับปิดได้เลย ออกแล้วครับปิดตรงนี้นิดนึง ผมได้กินอาหารนะครับ จากนั้นนะครับใส่ชั้นที่2นิดนึง ชั้น2โรยมาข้างหน้าครับผม พยายามโรยนิดนึงครับ ปากปล่องเยอะนิดนึง
เอาเดี๋ยวมันกบมันก็อิ่มก่อนละ
อิ่มก่อน <laughs> มันมาหลายตัวครับมาหลายตัว โอเคนะครับผม หาอะไรมาทับสักนิดนึง นี่ ดูผลงานครับผม เรียบร้อยเรียบร้อย ง่ายๆ ทำง่ายแต่ดูผลงานครับมันไม่ง่ายเหมือนแบบทำนะครับ
มั่นใจไหมครับ
ผลงานครับ แบบ อย่างน้อยน่าจะมีเลข2อะ อาจจะ2 ถึง 20ครับผมเดี๋ยว เราจะดูช่วงไหนครับ
เช้า
ช่วงเช้านะครับช่วงเช้าในวันพรุ่งนี้เรามาลองติดตามกันดูว่า เลิฟลี่กาแฟเข้ม โมหรือว่า อ๊อดชาแนล จะโม้ว่าใครนะครับผม เดี๋ยวติดตามนะครับผม เดี๋ยวเราใส่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาหว่านปลานะครับเอาปลาไปประกอบอาหารโอเคตามไปเลยปะ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว ระหว่างที่เราใส่เสร็จแล้วครับเราก็ไปหาอาหารเย็นครับก็เป็นวิถีชีวิตนะครับผมวันนี้ก็นี่อุปกรณ์แหเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เป้าหมายนะครับผมก็จะเอาปลาตะเพียนครับผม ปลาตะเพียนก็โอเคถือว่า ใหญ่พอบริโภคแล้วครับก็ประมาณ3 เดือนนะครับ3 เดือน เนี่ยนี่เป้าหมายครับคือสระนี้ครับลึกลึกมากครับ เราจะเอานี้ไปใส่เราหรือเปล่าฮะจะได้ชนะอ๊อดชาแนลเราได้กบด้วยเรา ไปใส่ ชนะแน่นอน อย่างน้อยได้หนึ่งตัวแล้วกบนะครับกบ กำลังจะขโมยไปใส่เลยมาก่อน โอ้ยตายแล้ว
ได้กบแล้ว
ครับเดี๋ยวเราเอาไปทำ น่าจะย่างหรือทอดครับอร่อยครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นผลงานนะครับเราหว่านก็พอกินพอใช้นะครับไปมื้อหนึ่งครับก็ไม่มีอะไรมากครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับที่ โคกหนองนาของเรานะครับลูกชาวนาสวนเกษตรนะครับผม นะครับ พี่น้องตอนนี้ก็ อาหารเย็นครับผมหลังจากที่เราไป
อาหารเย็นครับ
หว่านปลาแล้วก็ใส่กับดักเรียบร้อยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้ว
ปลา
นะฮะ <laughs> ไม่มีแต่น้ำตอนนี้ <laughs> แต่น้ำโอ้มีปลาอยู่นะครับผม
นี่ปลาเนี่ย ข้าวหุงครับ หุงหม้อ
นี่เป็นข้าวใหม่นะครับผม หุงแบบ original เลยครับนี่
ร้อนๆเลย
จวดเลยพี่น้องเอ้ย
นี่บันติสตาร์ทหนึ่งเก็บอร่อยอร่อย อร่อยครับ
ที่ สวนเกษตรลูกชาวนาครับผม ติดตามได้ครับผม
ไป
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
จุดตรวจก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันช่วงเช้านะผม โอเคครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เช้าเรียบร้อยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเรามาดูผลงานครับผม ไปอันนี้ก็ถึงแล้วครับเราอยู่ที่หมายของเราเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าไปดูนะครับว่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่ามันมีรอยกบรอยอะไรไหมนะครับผม ครับผมนี่ก็ดูจาก หน้ารอบของเรานะครับนี่ก็มีนะผมไม่แน่ใจว่ารอยอะไรนะ รอยปูหรือรอยอะไรหรือรอยอาจจะเป็นรอยกบก็ได้นะครับผม โอเคครับตอนนี้แอบดูเลยครับอ๊อดชาแนล แอบดูผลงานนะครับผม โอเค
เต็มอึบเลย
เต็มอึบ ไออาหารใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเราลุ้นพร้อมๆกันครับผม แอบดูสักหน่อยอุ้ยเต็มเลยอะ น้ำเต็ม
ลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ
รู้สึกเงียบเงียบ เงียบเงียบครับผม เรียบร้อย
อะไร
โอ้โหเต็มเลย อาหารที่เราใส่ไปครับ ไม่หมดสักหยดเลย ไม่มีสักตัว <laughs> ไม่มีครับ โล่งโจ้ง <laughs>
อาหารเต็มอึบ
อาหารเต็มครับผม โอเคครับดูไปก็ เสียดายครับ อันนี้ก็น่าจะ ปล่อยให้อ๊อดชาแนลน่าจะชนะบ้างครับ แต่ไม่แน่ครับอ๊อดชาแนลอาจจะไม่ถูกสักตัวก็ได้ครับ เดี๋ยวเราตามไปดูของอ๊อดชาแนลครับผมปะ ครับตอนนี้เราก็ไปดูของอ๊อดชาแนลนะครับผม โอ้โห
ชนะอยู่แล้วครับชนะอยู่แล้ว
<laughs> มีความมั่นใจครับผม หลังจากเห็นผลงานของเลิฟลี่แล้วผมมีความมั่นใจแล้ว
วันนี้จะแก้แค้นสำเร็จไหมครับสำหรับอ๊อดชาแนลนะครับผม บรรยากาศยามเช้าครับทุกคน ไม่เช้าเท่าไหร่7 โมงแล้ว นี่แหละ ตามไปดูของอ๊อดชาแนลนะจ๊ะ
ดูรอยก่อนดูรอยก่อน <laughs> ดูรอยก่อน <laughs> มีรอยไหม
อาหารอยู่เต็มเลยครับ
โอ้โห อาหารอยู่เต็มครับ
มันจะเข้าไหมล่ะ
เอาลองดูครับเอา พี่น้องเอ้ยลุ้นไปพร้อมๆกัน โอ้ น่าจะชนะแล้วนี่ เป็นไงครับ
โอ้ได้ตัวหนึ่ง มีครับมี
ได้ โอ้
ได้ตัวหนึ่งครับ
โหได้ตัวหนึ่งครับผมแม่1-0จ้า1 แต้ม
ชนะชนะ
เดี๋ยวเอาออกมาโชว์เดี๋ยวว่าโม้อีกนะ
ได้
โอ้เก็บได้ตัวหนึ่งเลยนี่ เดี๋ยวไปย่างผสมกันนะ โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ได้ตัวหนึ่งชนะครับ
ไม่ใช่ตัวเมื่อวานใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่แอบเอาตัวเมื่อวานมาใส่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ตัวนั้นใหญ่กว่า
อ๋อตัวได้ใหญ่กว่าครับโอเค
ชนะครับชนะ
โอ้ ดีใจกับอ๊อดชาแนลด้วยนะ โอ้ ครับผมก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็ได้ นี่ครับหนึ่งตัวครับ จากอ๊อด Channel
แก้แค้นสำเร็จครับ
ก็ถือว่าภารกิจนะครับของอ๊อด Channel ครับที่กลับมาแก้แค้นนะครับเลิฟลี่ Channel นะครับ ก็สำเร็จนะผมวันนี้ก็ต้องยอมให้เขาหนึ่งวันนะผม ได้เยอะครับตั้งหนึ่งตัวนะครับ ก็ธรรมดาครับธรรมชาติก็หากินหาปลาแล้วตามท้องทุ่งของนาครับ ก็หาจำนวนไม่แน่นอนนะครับ แล้วก็หาเท่าที่หาได้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าวันนี้แก้แค้นสำเร็จครับ Mission complete mission complete ครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวถ้าไงครับฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับช่องเลิฟลี่กาแฟเข้มแล้วก็
ออด Channel ครับผม
ครับผมสามารถที่กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจคลิปดีๆ ดีหรือเปล่าเนาะน่าจะดีเนาะดีดี สำหรับวันนี้ครับเราสองคนครับขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลิฟลี่กาแฟเข้ม Channel
ออด Channel ครับ
โอเค บ๊ายบาย